ของสุราท่านนำขึ้นขบวนรถไทยเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ รถธรรมดาได้ เค เอส วาย ท่านผู้ชม สองหนึ่งหนึ่ง เค เอส วาย ห้าสองสามสาม เฮ้ย มาทำรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง แล้วเหรอ เฮ้ย นี่นะผมได้ยินเสียงนึกว่าเป็น หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย เป็น เค เอส วาย มาทำขบวนรถธรรมดากรุงเทพตะพานหินนะครับ โห รถสามด้วย ตอนแรกผมใจหายนะ นึกว่าเป็น หนึ่งศูนย์เก้า ที่มาก่อน สองหนึ่งหนึ่ง แม่งไม่ใช่เลยเว้ย เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย <coughs> เพิ่งเคยเห็น เค เอส วาย มาทำรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งขบวนเริ่มต้นทางสถานีชุมแสงสถานียนตามส่งผู้โดยสารที่สถานี
เฮ้ยดีนะได้ยินเสียงออกมาถ่ายทัน โหเกิด เพิ่งเคยเห็นแล้วเนี่ย
บางจาก บางมูลนาก หอไก่ คลองตะโก ตะพานหิน สถานีปลายทาง
เฮ้ย ห้าสองสามสาม เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามาดูซะหน่อยแล้วว่ะ อ๋อ คิดวายเข้ากรุงเทพนะฮะ มาทำรถธรรมดา เมื่อคราวก่อนก็กรุงเทพพิษโลก แต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นอยู่กรุงเทพ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เออ แม่งสุดว่ะ